สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชา เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูฟ้ากันนะคะ ไปกันเลย ไปเรียนกันเลยจ้า อ้าว วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ วันนี้เราให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วนักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบเก้า ซึ่งวันนี้เราจะเรียนหน้าที่ สิบเก้า และหน้าที่ ยี่สิบ ในวัน ในวันนี้ที่เราเรียนอยู่ก็คือวันอะไรคะ วันพุธที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่ไหมคะ อ่า มาดูหน้าที่ สิบเก้า เก้า กัน หน้าที่สิบ หน้าที่ สิบเก้า คำชี้แจง จงเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่มีจำนวนมากกว่าภาพที่กำหนดให้ทางซ้ายมือ มากกว่านะคะ อ่า มาดูด้านซ้ายมือ แอปเปิลมีกี่ผลคะ ด้านซ้ายมือมีแอปเปิลแค่หนึ่งผล มาดูด้านขวามือค่ะ ในช่องที่หนึ่ง มาช่วยกันนับเลยค่ะ แอปเปิลหนึ่งผล แอปเปิลสองผล แอปเปิลสามผล มีค่าอะไรคะ มีค่ามากกว่าเราก็กากบาทเลยค่ะ อ่า นักเรียนคะ คุณครูขอแนะนำอะไรนะคะ ในการกากบาทหรือการ อ่า ตีเส้น นักเรียนอยากให้งานนักเรียนเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็เอาไม้บรรทัดทาบ แล้วก็ขีดให้ ขีดให้ตรงนะคะ จะได้เป็น จะได้ทำงานเรียบร้อย แล้วก็ดูแบบดูแล้วสะอาดตานะคะ มาดูช่องที่สองด้านขวามือกันค่ะ มีแอปเปิลเท่าไหร่คะ มีแอปเปิลหนึ่งผล อ่า แอปเปิลหนึ่งผลเรามีค่าอะไรคะ มีค่าเท่ากัน มาดูช่องที่สามด้านขวามือ มาช่วยกันนับเลยค่ะ แอปเปิลหนึ่งผล แอปเปิลสองผล แอปเปิลสามผล แอปเปิลสี่ผล ฉะนั้นมีแอปเปิลสี่ผล ซึ่งมีค่าอะไรคะ มากกว่าภาพด้านซ้ายมือ เราก็ เราก็กากบาททับเลยค่ะ ต่อมา มาดูข้อที่สองกันค่ะ มีแม่ไก่ด้านซ้ายมือมีแม่ไก่กี่ตัวคะ มีแม่ไก่หนึ่งตัว แม่ไก่สองตัว แม่ไก่สามตัว อ่า ด้านขวามือต้องมีมากกว่าอะไรคะ มากกว่าสาม มาดูด้านขวามือช่องที่หนึ่งกันค่ะ ช่วยคุณครูนับหน่อยลูก แม่ไก่หนึ่งตัว แม่ไก่สองตัว แม่ไก่สามตัว ฉะนั้นช่องที่หนึ่งมีค่าอะไรเลยคะ มีค่าเท่ากัน เราก็ไม่ต้องอะไรคะลูก ไม่ต้องกากบาท ต่อมามาดูด้านขวามือ ช่องที่สองกันค่ะ มาช่วยคุณครูนับ แม่ไก่หนึ่งตัว แม่ไก่สองตัว แม่ไก่สามตัว แม่ไก่สี่ตัว ฉะนั้นมีค่ามากกว่าด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับเลยค่ะลูก อ่า ทับเลยลูก ต่อมามาดูด้านขวามือช่องที่สาม มาช่วยคุณครูนับกันค่ะ แม่ไก่หนึ่งตัว แม่ไก่สองตัว ฉะนั้นแม่ไก่สองตัวมีค่าอะไรคะ มีค่าน้อยกว่าก็ไม่ต้องกากบาททับ มาดูข้อที่สามกันค่ะ อ่า มีช้าง ข้อที่สามมีช้าง ด้านซ้ายมือมีช้างหนึ่งตัว มีช้างสองตัว ฉะนั้นด้านขวามือต้องมีมากกว่าอะไรคะ ต้องมีมากกว่าสอง แล้วเราสามารถกากบาททับได้ใช่ไหมคะ มาดูด้านขวามือช่องที่หนึ่งกันค่ะ มาช่วยคุณครูนับค่ะ มีช้างหนึ่งตัว ช้างสองตัว ช้างสามตัว ช้างสี่ตัว ฉะนั้นช้างสี่ตัวมีค่ามากกว่าด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับได้เลยค่ะลูก อ่า ทับได้เลยนะคะ ต่อมา มาดู ด้านขวามือช่องที่สองกันค่ะ มาช่วยคุณครูนับอีกรอบนึงค่ะ มีช้างหนึ่งตัว มีช้างสองตัว มีช้างสามตัว ฉะนั้นมีช้างสามตัว มีค่ามากกว่าด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับได้เลยค่ะลูก ทับเลย ต่อมามาดูด้านขวามือช่องที่สามกันค่ะ มีช้างแค่หนึ่งตัว ช้างหนึ่งตัวน้อยกว่าช้างที่ด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องกากบาทค่ะอ่า มาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ยี่สิบกันค่ะเดี๋ยวคุณครูขอลบก่อนนะคะ อ่า มาดูหน้าที่ยี่สิบ คำชี้แจง จงเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่มีจำนวนน้อยกว่าภาพที่กำหนดให้ทางซ้ายมือ อ่า มาดูข้อที่หนึ่ง มีหมวก มีหมวกหนึ่งใบ มีหมวกสองใบ หมวกสามใบ หมวกสี่ใบ ด้านซ้ายมือมีหมวกสี่ใบ ฉะนั้น ด้านขวามือต้องมีค่าอะไรคะ น้อยกว่า มาดูช่องที่หนึ่งด้านขวามือค่ะ มีหมวกหนึ่งใบ หมวกสองใบ หมวกสามใบ มีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับเลยค่ะ เฮ้ย คุณครูฟ้าขอโทษนะคะ เดี๋ยวคุณครูฟ้าลบใหม่ ถ้าเรากาแบบนี้มันไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ยางลบ แล้วก็กากบาทใหม่นะคะ อ่า นักเรียนมีไม้บรรทัดนักเรียนก็ทาบเลยลูก ต่อมา มาดูช่องที่สอง ด้านขวามือกัน มาช่วยกันนับค่ะ มีหมวกหนึ่งใบ มีหมวกสองใบ มีหมวกสามใบ มีหมวกสี่ใบ แล้วก็มีหมวกห้าใบ มีมากกว่าใช่ไหมคะ ถ้ามีมากกว่าด้านซ้ายมือเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรคะ ไม่ต้องกากบาทใช่ไหมคะ มาดูด้านขวามือ ช่องที่สามกันค่ะ มีหมวกหนึ่งใบ หมวกสองใบ หมวกสองใบมีค่าน้อยกว่าด้านซ้ายมือที่เป็นสี่ใบ เราสามารถกากบาททับได้เลยค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดูข้อต่อมา มาดูข้อต่อมาข้อที่สอง มีด้านซ้ายมือมีผีเสื้อกี่ตัวคะ มาช่วยคุณครูนับกันค่ะ มีผีเสื้อหนึ่งตัว ผีเสื้อสองตัว ผีเสื้อสามตัว ฉะนั้นด้านขวามือต้องมีน้อยกว่าอะไรคะ น้อยกว่าสาม มาช่วยกันนับด้านขวามือช่องที่หนึ่งกันค่ะ ช่องที่หนึ่ง มีผีเสื้อหนึ่งตัว ผีเสื้อสองตัว ผีเสื้อสามตัว ผีเสื้อสี่ตัว มีค่าอะไรคะ มีค่ามากกว่าเราก็ไม่ต้องกากบาททับ ต่อมามาดู ด้านขวามือช่องที่สองกันค่ะ มีผีเสื้อกี่ตัวคะ มีผีเสื้อหนึ่งตัว ผีเสื้อสองตัว มีผีเสื้อสามตัว ฉะนั้นมีสามตัวมีค่าเท่าอะไรคะ มีค่าเท่ากันเลยกับด้านซ้ายมือ เราก็ไม่ต้องกากบาททับ แต่มาดูช่องที่สามนะคะ มีผีเสื้อหนึ่งตัว ฉะนั้นเราสามารถกากบาททับได้เลยนะคะ อ่ามาดูข้อสุดท้าย มาดูข้อที่สามกันค่ะ มีเก้าอี้ อ่า มาดูที่ มาดูค่ะว่าด้านซ้ายมือ มีเก้าอี้กี่ตัวคะ ช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ มีเก้าอี้หนึ่งตัว มีเก้าอี้สองตัว ฉะนั้นมาดูด้านขวามือ ช่องที่หนึ่งค่ะ มีเก้าอี้หนึ่งตัว มีเก้าอี้สองตัว เก้าอี้สามตัว มีมากกว่าด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องกากบาทใช่ไหมคะ มาดูช่องที่สองด้านขวามือกัน มีเก้าอี้หนึ่งตัว มีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็ทับเลยค่ะลูกกากบาททับเลย ต่อมา มาดูด้านขวามือช่องช่องที่สามกันค่ะ มาช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ มีเก้าอี้หนึ่งตัว มีเก้าอี้สองตัว มีเก้าอี้สามตัว มีเก้าอี้สี่ตัว ฉะนั้นมีเก้าอี้มากกว่าด้านซ้ายมือ เราก็ไม่ต้องกากบาทนะคะ อ้าว วันนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้า หน้า หน้าที่สิบเก้า แล้วก็หน้าที่ยี่สิบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน บ๊ายบายค่ะ